วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ณ ท่าวาสุกรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เป็นพันธุ์ปลาไทยจำนวน 9 ชนิด ประกอบด้วย ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สก ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาชะโอน ปลาโพง และปลาเทพา รวม 1 ล้านตัว ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ และอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป